อ่าทีนี้นะครับ มาไล่ดูชื่อสัมพันธ์นะครับเผื่อท่านไหนไม่เข้าใจจะได้อธิบายนะครับ อ่า อันแรกเลยเขากำหนดคำแปลว่าซึ่ง ซึ่งนะครับตัวนี้ต้องมาดูที่ข้อที่สองด้วยนะครับถ้าซึ่ง ไม่ได้เป็นกรรมที่ถูกถึงถูกบรรลุให้สมานเป็นอาวุตกรรมะนะครับอาวุตกรรมะแปลว่ากรรมที่นะครับกิริยาขยาหรือกิริยากิจยังไม่ได้เป็นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเขาเองต้องลงมาทำหน้าที่นะครับเลยเรียกว่าอาวุตกรรมมะนะครับนะ ตัวอย่างเช่นมาตาปุตตังวิชายติครับมาตานว่ามารดาวิชายติย่อมคลอดปุตตังซึ่งบุตร วิชายติมาจากวิบทหน้าชนะธาตุยะปัจจัยและก็ติพัฒยะตัวนี้เป็นทิวาธิคณะนะครับยะเป็นทิวาธิคณะ เพราะฉะนั้นกิริยาเป็นรูปอะไร กาตุรูปเมื่อเป็นกิริยาเป็นกาตุตัวนามก็ลงมาทำหน้าที่ใช่ไหมครับนะทุติยพัฒน์นะครับลงอังทุติยพัฒน์มาปุตตังตัวนี้เลยนะครับเรียกว่าอาวุตกรรม มะนะครับนะกรรมที่กิริยาขยะหรือกิริยากิจยังไม่เป็นครับตัวเขาเองลงเลยต้องลงมาทำหน้าที่ของเขาเองนะ เรียกว่าอาวุตกรรมมะนะครับ ต่อไปที่สองแปลว่าซึ่งหรือสู่ก็ตามนะครับที่เป็นกรรมที่ถูกถึงนะครับถูกบรรลุเรียกว่าสัมปาปุนิยกรรมะแปลว่ากรรมที่ถูกถึงถูกบรรลุนะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับการบรรลุธรรมทั้งหมดเลยนะครับแปลว่าซึ่งก็จริงให้สมันเป็น สัมปาปุนิยกรรมะนะครับสัมปาปุนิยกรรมะนะครับนะ เพราะตามชื่อสัมพันธ์บอกเลยใช่ไหมครับแปลว่ากรรมที่ถูกถึงถูกบรรลุนะครับเรียกว่าสัมปาปุนิยกรรมะนะครับนะ ต่อไปคำแปลต่อไปแปลว่ายังนะครับชื่อสัมพันธ์เรียกว่าการิตกรรมะการิตะมาจากการะธาตุเนปัจจัยตาปัจจัยนะครับ การะธาตุเนปัจจัยตาปัจจัยแปลตามศัพท์ว่ากรรมที่ถูกให้กระทำนะครับ กรรมที่ถูกให้กระทำ ถูกออกมาจากการิตะตัวนี้เป็นเหตุกรรมรูปให้มาจากเนปัจจัยกระทำมาจากการะธาตุใช่ไหมครับ กรรมที่ถูกใช้ให้กระทำนะครับนะ อ่าตัวนี้เกี่ยวข้องกับการิตาปัจจัยนะครับเรียกว่าการิตกรรมะนะครับ อ่าต่อไปแปลว่าเส้นกับ ตลอดนะครับเกี่ยวกับ ระยะทางแล้ว นะครับการเวลานะครับนะและชื่อสำคัญเรียกว่าอาจันตะสังโยคะอาจันตานี่แปลว่าตลอดนะครับต่อเนื่องไม่ขาดสายไม่ขาดระยะนะครับนะ อาจันตาท่านนะครับไขเป็นนิรันตรังแปลว่ามีระหว่างออกแล้วนะครับนะ สัญโยคะนี่แปลว่าประกอบนะครับนะ อ่าต่อไปครับแปลว่ากะหรือแปลว่าเฉพาะนะครับแปลว่ากะกับเฉพาะเรียกว่า อากาถิตกรรมะตัวนี้เป็นกรรมรองนะครับนะเป็นกรรมรอง โดยมากใช้เกี่ยวกับการกล่าวนะครับกล่าวซึ่งอะไรกล่าวกะใครนะครับ กล่าวซึ่งกล่าวกะนะครับหรือกล่าวเฉพาะก็ได้ครับนะ แต่เฉพาะส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้ใช่ไหมครับส่วนใหญ่นิยมใช้ กะนะครับกล่าวซึ่งกล่าวกะรีดซึ่งรีดกะนะครับนะรีดซึ่งนมรีดกะแม่วัวนะครับเรียกว่าอากาติตกรรมะนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วก็เหมือนกับอาวุธกรรมะเลยนะครับถ้าแยกธาตุปัจจัยออกมานะ นะครับมาจากนะแปลว่าไม่กะธาธาตุในปัจจัยตปัจจัยแปลว่ากรรมที่ไม่ถูกกล่าวเหมือนกันแต่ว่าแตกต่างจากอาวุธกรรมะตรงที่ว่านะครับอาวุธกรรมะเป็นกรรมหลักนะครับอากาติตกรรมะเป็นกรรมรองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาคำแปลของชื่อสัมพันธ์มาจับนี่จะงงนิดหนึ่งครับ นะเพราะว่าเมื่อแปลออกมาแล้วทั้งสองคำแปลเหมือน การแปลว่ากรรมที่ไม่ถูกกล่าวนะครับหมายถึงว่ากิริยาขยะหรือกิริยากิจยังไม่เป็นกรรมเองนั่นเองครับยังไม่ได้กล่าวกรรมยังไม่เป็นกรรมนะ แต่ว่าถ้ามาเอานะครับ ความหมายจริงๆนะครับอาวุธกรรมะเป็นกรรมหลักส่วนอากาติตกรรมะเป็นกรรมรองนะครับนะ แต่เป็นกรรมที่ไม่ถูกกิริยากล่าวถึงทั้งคู่เลยเรียกว่าอากาติตกรรมะหรืออาวุธกรรมะนะครับนะ อ่าต่อไปนะครับถ้าแปลไม่ออกสำเนียงอายตนิบาตขยายกิริยานะครับ เรียกว่า กิริยาวิเศษณะอ่าในกลุ่มนี้มีข้อสังเกตให้อยู่สอง อย่างหลักๆเลยนะครับนะ อ่าสองอย่างหนึ่งก็คือนะครับขยายอากรรมกธาตุใช่ไหมครับขยายอากรรมธาตุที่ไม่มีกรรมเห็นทุติยาอยู่ข้างหน้าถือว่าเป็นกิริยาวิเศษณะเพราะว่าอย่างเช่นนอนนอนเป็นสุขนะครับนอนซึ่งไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับนอนสุขไม่มีนะ พอยังเห็นทุติยาพระเดนอังอย่างนี้แสดงว่าเป็นกิริยา วิเศษณะสองนะครับข้อสังเกต ธาตุนะครับ อยู่ที่กิริยากับอยู่ที่นามข้างหน้าเป็น ธาตุตัวเดียวกันนะครับเป็นธาตุเดียวกันนะครับถ้าอย่างนี้ก็ เป็นกิริยาวิเศษณะเหมือนกันนะครับเช่นนะครับวสาวาสังกับวสีวสาวาสังกับวสีวสีแปลว่าอยู่แล้ววสาวาสังอยู่จำพรรษานะครับข้างหน้าก็เป็นวสาธาตุวสีก็เป็นวสา ธาตุอย่างนี้นะครับเป็นธาตุตัวเดียวกันแสดงว่าบทหน้าต้องเป็นกิริยาวิเศษณะนะครับขยายกิริยา นะครับ นอกจากนั้นก็พวกอะไรครับ พวกนิบาตใช่ไหมครับอ่านิบาตนะ ที่แปลไม่ได้สัมพันธ์ตามอาตามแรงต่างก็สัมพันธ์เป็นกิริยาวิเศษณะอ่าตัวนี้พูดรวมไปถึงกิริยาวิเศษณะให้นะครับนะแต่ว่าจริงๆแล้วเกี่ยวกับนามมีแค่สองนะครับสองกรณีนะ แต่ที่เป็นสัพพธาตุก็มีบ้างเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีไม่เยอะนะครับนะ ต่อไปนะครับกรณีต่อไปนะครับ ถ้าแปลว่าให้เป็นนะครับนะแปลว่าให้เป็น ถ้าแปลว่าเป็นเฉยๆเป็นเป็นวิกติกาตาให้เป็นเป็น อ่านะครับหรือแปลว่าให้เฉยๆก็ได้ใช่ไหมครับให้นำหน้าก็แสดงว่าเป็นวิกติกรรมะหมดเลยนะครับนะ วิกติมาจากวิบทหน้าการะธาติปัจจัยวิบทหน้าการะธาติปัจจัยวิแปลว่าแตกต่างการะแปลว่ากระทำติปัจจัยนะครับตัวนี้ลงมานะ เพราะติปัจจัยลบระที่สุดธาตุทิ้งไปนะครับนะธาตุที่มีมะนาระวิสุทธิ์ลงตาหรือติปัจจัยก็ตามต้องลบพยัญชนะที่สุดของธาตุนะครับวิกติเพราะฉะนั้นแปลว่ากรรมที่ถูกกระทำให้เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับเรียกว่าวิกติกรรมะนะ จะแปลว่าให้หรือให้เป็นนะครับนะ ให้เฉยๆก็ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้นะหรือจะให้เป็นนะครับนะตัวใหญ่แปลว่าให้เป็นเป็นหลักเลยนะครับนะ ตัวนี้ก็อยู่ข้างหน้าการธาตุเป็นหลักอีกเหมือนกันครับธาตุอื่นๆก็มีใช้บ้างนิดน้อยนะครับเล็กน้อยไม่เยอะครับนะ อย่างเช่นผูกซึ่งเชือกให้มั่นคงใช่ไหมครับแต่ทั่วไปถ้าเป็นธาตุอื่นจะนิยมใช้กัตวาเป็นกริยาสินะกมาเช่นผูกซึ่งเชือกกระทำให้มั่นคงนะครับทั่วไปจะนิยมแปลอย่างนั้นนะครับนะ ถ้าเป็นธาตุอื่นนอกจากกระธาตุนะครับอ่าอีกเที่ยวนะ วิกติกรรมะหลักๆแล้วอยู่ข้างหน้ากระธาตุถ้าเป็นธาตุตัวอื่นๆก็มีได้แต่ว่าทั่วไปจะนิยมนะครับถ้าไม่ใช่กระธาตุให้ใส่กัตวาเข้ามาในการแปลและการสัมพันธ์โดยกระธาตุเป็นรูปเป็นกัตวานี่ แปลสัมพันธ์นะครับเป็นกิริยาวิเศษ นะจะแปลทีหลังนะครับกิริยานะครับนะผูกนะครับซึ่งเชือกกระทำให้มั่นคงนะครับตัวนี้ก็กัตวาจะแปลเป็นกิริยาวิเศษณะนะครับแปลทีหลังนะ อ่าต่อไปข้อที่แปดนะครับแปลว่าด้วยนะครับกับด้วยนะครับ ทุติยพระเตโรเนติยานะครับเรียกว่าทุติยากรณะนะครับนะ ต่อไปนะครับ แปลว่าจากอ่าแต่ว่าจากตัวนี้นะครับยังเรียนไม่ถึงนะครับท่านจะแสดงนู้นนะครับใน สูตรปัญจมีภัตครับทุรันติกการะนะครับนะ อ่าตัวนี้นะครับอยู่ในปัญจมีภัตนะครับอ่าแปลว่าจากเรียกว่าทุติยาอาปาทานนะครับนะ ต่อไปนะครับแปลว่าแห่งนะครับ ลงในสุดว่าทุกวจิทุติยาจติมัตเถนะครับสัมพันธ์เรียกว่า ทุติยาสัมพันธะนะครับหรือชื่อเต็มก็ได้นะครับทุติยาสามีสัมพันธะนะครับตัวนี้ก็ใส่กลางๆไว้ก่อนส่วนใหญ่นะครับนะ ต่อไปนะครับข้อสิบเอ็ดนะครับแปลว่านายหรือแปลบนนะครับเรียกว่าทุติยาอาธาระทุติยาอาธาระตัวนี้ก็ใส่กลางๆไว้นะครับ นะใส่กลางๆนะเพราะเวลาสัมพันธ์ให้ท่านสัมพันธ์ชื่อนะครับตามความเป็นจริงได้เลยครับ ถ้าเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็เป็นทุติยาวิสยาธาระนะครับถ้าเป็นนะครับที่รองรับก็ทุติยาอุปาสิเรสิกาธาระอย่างนี้ใช่ไหมครับตามความเป็นจริงได้เลยนะ คำว่าทุติยาอาธาระตัวนี้ใส่ชื่อสัมพันธ์ไว้กลางๆไว้นะครับถ้าเกี่ยวกับการเวลาก็ชื่อมันกันทั้งหมดเรียกว่าทุติยากาลสัตตมีนะครับ อ่ะมีสงสัยชื่อสัมพันธ์ตรงไหนไหมครับในทุติยพัฒน์
อาจารย์ครับสมมุติว่าไอ้ หลักเป็นอันตราพวกนี้ครับ สมมุติถ้าเราเห็นแต่ว่าในระหว่างหนทาง แต่ว่าเราไปแต่งเป็นมัคคัสสานี้ได้ สมมุติเราจำไม่ได้ว่ามันต้องเป็นทุติยา เอาตามวิภัตติโดยตรง
เอาตามวิภัตติโดยตรง
ครับ
ก็มีครับเพราะว่านะครับอันตรามคังตัวนี้ก็เวลาวิเคราะห์นะครับก็ใช้ชฏีพัฒน์เหมือนกัน เวลาวิเคราะห์ว่ามัคคสะอันตราอันตรามคังครับ ก็ใช้ชฏีพัฒน์อยู่ครับ
ใช่
ถ้าเข้าสมาธิใช่ไหมครับก็ต้องใช้ชฏีพัฒน์ตรงๆเลยครับเวลาวิเคราะห์ครับ มัคคสะอันตราอันตรามคังนะครับ
อาจารย์ในเล่มนี้ไม่มีอาจวิกติแก ไอ้สี อะไรนะ วิกติกรรมะครับ ไม่มี
อ๋อไม่ได้ใส่ใช่ไหมครับอ่านั้นมนท่านเขียนเอาเองนะ ไม่มีก็เขียนได้เองเลยครับ อ่าทีนี้ก็นิมนต์ท่องอีกสักหน่อยนะ อันนี้จบทุติยพัฒน์นะครับเที่ยวนี้ต้องได้แล้วนะ มาโถได้ยัง โอ้ไม่ได้เดี๋ยวโดนเลยนะไม่ได้ เอาไงครับ
ที่ลงทุนยา
ครับ
การให้ ตัวปัญญาเป็นผู้กล่าว กล่าวกับพวกเรา
ครับ
ถ้าเกิด กำหนดนะครับว่าให้แปลเป็นกะ กะกะเรา
กะเราใช่ไหมครับ อ๋อตัวนี้นะครับก็มีเฉพาะ ไอ้ ข้อความนะครับถ้าเวลาพูดนะถ้าพูดกับใครใช่ไหมครับ ถ้าคนอื่นก็พูดถ้าเนื้อเรื่องก็พูดซึ่งอะไรพูดกับใครตัวนั้นเรียกหาได้ครับแต่ว่าตัวนี้หมายถึงว่าบุคคลไม่พูดด้วยกับเราครับ ข้อความภาษาไทยก็จะช่วยได้อยู่ตัวนี้ครับ อ่ะนี่มันครับท่องชื่อเลยนะครับ เอาทีละชื่อนะไล่เลยนะครับนะ แปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมะแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมะแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมะแปลว่าซึ่ง อาวุตกรรมะแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมะแปลว่าซึ่ง อาวุตกรรมะแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมะแปลว่า เรียกว่าอาวุตกรรมะแปลว่าซึ่งเรียกว่า แปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมะแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมะแปลว่าซึ่ง อาวุตกรรมะแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมะแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมะแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมะแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมแปลว่าซึ่งเรียกว่า แปลว่าซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะแปลว่าซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะ ซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะแปลว่าซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะ ซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะแปลว่าซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะ ซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะแปลว่าซึ่งสู่เรียกว่า แปลว่าซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะแปลว่าซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะ ซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะแปลว่าซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะ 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 เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะแปลว่าซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะ ซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะแปลว่าซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะ ซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะแปลว่าซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาบุญญกรรมะ ซึ่งสู่เรียกว่าสัมปาปุญญกรรมแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะ ยังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะ ยังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายัง การิตกรรมะแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายังเรียกการิตกรรมะแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายัง
เรียกว่าการิตกรรมะ
แปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายัง การิตกรรมะแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายัง การิตกรรมะ ยังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะ ยังเรียกว่าการิตกรรมะ ยังเรียกว่าการิตกรรมะ ยังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่ายังเรียกว่า
การิตกรรมะ
แปลว่า สิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคะ สิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคะแปลว่าสิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคะแปลว่าตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคะแปลว่าสิ้นตลอด อาจันตสัญโยคะแปลว่าสิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคะแปลว่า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 สิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคะ สิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคะแปลว่าสิ้นตลอด อาจันตสัญโยคะแปลว่าสิ้นตลอด อาจันตสัญโยคะแปลว่าสิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคะแปลว่าสิ้นตลอด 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 แปลว่าสิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคะแปลว่าสิ้นตลอด อาจันตสัญโยคะแปลว่าสิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยแปลว่ากาเฉพาะเรียกว่าอากาติตกรรมะแปลว่ากาเฉพาะ อากาติตกรรมะแปลว่ากาเฉพาะเรียกว่าอากาติตกรรมะแปลว่ากาเฉพาะ อากาติตกรรมะแปลว่ากาเฉพาะเรียกว่าอากาติตกรรมะ กาเฉพาะเรียกว่าอากาติตกรรมะแปลว่ากาเฉพาะ อากาติตกรรมะแปลว่ากาเฉพาะเรียกว่าอากาติตกรรมะแปลว่ากาเฉพาะ อากาติตกรรมะแปลว่ากาเฉพาะเรียกว่าอากาติตกรรมะ กาเฉพาะเรียกว่า
ติตกรรมะแปลว่า
กาเฉพาะเรียกว่าอากาติตกรรมะแปลว่ากาเฉพาะ อากาติตกรรมะแปลว่ากาเฉพาะเรียกว่าอากาติตกรรมะแปลว่ากาเฉพาะ อากาติตกรรมะแปลว่ากาเฉพาะเรียกว่าอากาติตกรรมะแปลว่ากา เรียกว่าอากาติตกรรม แปลไม่ออกสำเนียงอายตานิบาตเรียกว่ากิริยาวิเศษณะแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิเรียกว่ากิริยาวิเศษณะแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิบาต กิริยาวิเศษณะแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิบาตเรียกว่ากิริยาวิเศษณะ เรียกว่ากิริยาวิเศษณะแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิบาตเรียกว่ากิริยาวิเศษณะแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิบาตเรียกว่ากิริยาวิเศษณะแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิเรียกว่ากิริยาวิเศษณะแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิบาต กิริยาวิเศษณะแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิบาตเรียกว่ากิริยาวิเศษณะแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิบาตเรียกว่ากิริยาวิเศษณะแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิเรียกว่ากิริยาวิ แปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้เรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้เป็นเรียกว่า
วิกติกัมมะแปลว่า
ให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะ
แปลว่า
ให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้เป็น
เรียกว่า
วิกติกัมมะแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้
เป็น
เรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่า
ให้เป็น
เรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่า
ให้
เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะ
แปลว่า
ให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้
เป็น
เรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่า
ให้
เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะ
แปลว่า
ให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะ
แปลว่า
ให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้
เป็น
เรียกว่าวิกติกัมมะแปลว่าให้เป็น
เรียกว่าวิกติกัมมะ
ลงในอัตตติยาวิภัตเรียกว่าทุติยกรณะลงในอัตตติยาวิภัตเรียกว่า
ทุติยกรณะ
ลงในอัตตติยาวิภัตเรียกว่าทุติยกรณะลงในอัตตติยาวิภัตเรียก
ว่า
ทุติยกรณะลงในอัต
ตติยาวิ
เรียกว่าทุติยกรณะลงในอัต
ติยาวิ
เรียกว่าทุติยกรณะลงในอัตตติยาวิภัตเรียกว่าทุติยกรณะลงในอัตตติยาวิภัต
เรียกว่า
ทุติยกรณะลงในอัตทุติ
ยาวิภัต
เรียกว่าทุติยกรณะลงในอัตตติยาวิภัตเรียกว่าทุติยกรณะลงในอัตตติยาวิภัต
เรียกว่า
ทุติยกรณะลงในอัตตติยาวิภัตเรียกว่าทุติยกรณะลงในอัต
ติยาวิภัต
เรียกว่าทุติยกรณะลงในอัต
ตติยาวิภัต
เรียกว่าทุติยกรณะลงในอัตตติยาวิภัตเรียกว่าทุติยกรณะลงในอัตตติยาวิภัต
เรียกว่าทุติยกรณะ
ลงในอัตตติยาวิภัตเรียกว่าทุติยกรณะลงในอัตตติยาวิภัต
เรียกว่า
ทุติยกรณะลงในอัตตติยาวิภัตเรียกว่าทุติยกรณะ ลงในอัตปัญจมีวิภัตเรียกว่าทุติยาอปาทานลงในอัตปัญจมีวิภัต
เรียกว่า
ทุติยาอปาทานลงในอัตปัญจมีวิภัต
เรียกว่า
ทุติยาอปาทานลงในอัต
มีวิภัต
เรียกว่าทุติยาอปาทานลงในอัตปัญจมีวิภัตเรียกว่าทุติยาอปาทานลงในอัต
มีวิภัต
เรียกว่าทุติยาอปาทานลงในอัตปัญจมีวิภัตเรียกว่าทุติยาอปา ลงในอัตปัญจมีวิภัตเรียกว่าทุติยาอปาทานลงในอัต
มีวิภัต
เรียกว่าทุติยาอปาทานลงในอัต
มีวิภัตเรียกว่า
ทุติยาอปาทานลงในอัตทุติยา
วิภัต
ทุติยาอปาทานลงในอาจปัญจมีวิภาเรียกว่าทุติยาอปาทานลงในอาจปัญจมีวิภา ทุติยาอปาทานลงในอาจปัญจมีวิภาเรียกว่า ลงในอาจถิวิภาเรียกว่าทุติยาสัมพันธาลงในอาจถิวิภา ทุติยาสัมพันธาลงในอาจถิวิภา ทุติยาสัมพันธาลงในอาจถิวิภาเรียกว่าทุติยาสัมพันธาลงในอาจถิวิภา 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 ทุติยาสัมพันธาลงในอาจถิวิภา ทุติยาสัมพันธาลงในอาจถิวิภาเรียกว่าทุติยาสัมพันธาลงในอาจถิวิภา ลงในอาจถิวิภาเรียกว่าทุติยาสัมพันธาลงในอาจถิวิภา ทุติยาสัมพันธาลงในอาจถิวิภา ทุติยาสัมพันธาลงในอาจถิวิภาเรียกว่าทุติยาสัมพันธ์ ลงในอาสตมีวิภาเรียกว่าทุติยาอาทาระหรือทุติยากาลสัตมีลงในอาสตมีวิเรียกว่าทุติยาอาทาระหรือทุติยากาลสัตมีลงในอาสตมีวิภา ทุติยาอาทาระหรือทุติยากาลสัตมีลงในอาสตมีวิภา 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 หรือทุติยากาลสัตมีลงในอาสตมีวิภา ทุติยาอาทาระหรือทุติยากาลสัตมีลงในอาสตมีวิภา ทุติยาอาทาระหรือทุติยากาลสัตมีลงในอาสตมีวิภา หรือทุติยากาลสัตมีลงในอาสตมีวิภาเรียกว่าทุติยาอาทาระ
กาลสัตมี
ทุติยาวิพานแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมแปลว่าซึ่งสัวเรียกว่าสัมปาปุริยกรรมมาแปลว่ายัง
เรียกว่า
การิตกรรมมาแปลว่าสิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคะแปลว่าการเฉพาะ
เรียกว่า
อากาติตกรรมมา
แปลไม่ออกสำเนียงอายตานิบาต
เรียกว่ากิริยาวิเศษณะแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกรรมมา
ลงในอัตติยาวิปา
เรียกว่าทุติยากรณาลงในอาปัญจมีวิพานเรียกว่าทุติยาอาปาทานลงในอาชัตถิวิพาน
เรียกว่าทุติยสัมพันธา
ลงในอาสตมีวิพานเรียกว่าทุติยอาธาระหรือทุติยกาลสตมีทุติยวิพานแปลว่าซึ่ง
เรียกว่า
อาวุตกรรมมาแปลว่าซึ่งสัวเรียกว่าสัมปาปุญญกรรมมาแปลว่ายัง
เรียกว่า
การิตกรรมมาแปลว่าสิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคะแปลว่ากาเฉพาะ
เรียกว่า
อากาติตกรรมมาแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิบาเรียกว่ากิริยาวิเศษณะแปลว่าให้
เป็น
เรียกว่าวิกติกรรมมาลงในอัตติยาวิพาน
เรียกว่า
ทุติยากรณาลงในอาปัญจมีวิพานเรียกว่าทุติยาอาปาทานลงในอาชติวิพาน
เรียกว่า
ทุติยาสัมพันธาลงในอาสตมีวิพานเรียกว่าทุติยาอาธาระหรือทุติยากาลสตมีทุติยาวิพาน
แปลว่าซึ่งเรียกว่า
อาวุตกรรมมาแปลว่าซึ่งสัวเรียกว่าสัมปาปุญญกรรมมาแปลว่า
ยัง
เรียกว่าการิตกรรมมาแปลว่าสิ้นตลอด
เรียกว่า
อาจันตสัญโยคามแปลว่ากาเฉพาะเรียกว่าอากาติตกรรมมาแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิบาต
เรียกว่า
กิริยาวิเศษณามแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกรรมมาลงในอัตติยาวิพาน
เรียกว่า
ทุติยากรณาลงในอปัญจมีวิพานเรียกว่าทุติยาอาปาทานลงในอาชติวิเรียกว่าทุติยา
พันธา
ลงในอาสตมีวิพานเรียกว่าทุติยาอาธาระหรือทุติยากาลสตมีทุติยาวิพาน
แปลว่า
ซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมมาแปลว่าซึ่งส่วน
เรียกว่าสัมปปุริยกรรมมาแปลว่ายัง
เรียกว่าการิตกรรมมาแปลว่าสิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคามแปลว่ากาเฉพาะ
เรียกว่า
อาจันตสัญโย
กรรมมาแปลไม่ออก
สำเนียงอาจาตานิบาเรียกว่ากิริยาวิเศษณะ
แปลว่า
ให้เป็นเรียกว่าวิกติกรรมมา
ลงในอัต
ตติยาวิพานเรียกว่าทุติยากรณาลงในอา
มีวิปา
เรียกว่าทุติยาอาปาทานลงในอาจติวิพานเรียกว่าทุติยาสัมพันธาลงในอาสตมีวิพาน
เรียกว่า
ทุติยาอาธาระหรือทุติยากาลสตมี
ทุติยาวิปา
แปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตกรรมมาแปลว่าซึ่งสัวเรียกว่าสัมปาปุริยกรรมมาแปลว่ายัง
เรียกว่า
การิตกรรมมาแปลว่าสิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสัญโยคะแปลว่ากาเฉพาะ
เรียกว่า
อากาติตกรรมมาแปลไม่ออกสำเนียงอาจตานิบาเรียกว่ากิริยาวิเศษณะ
แปลว่าให้เป็น
เรียกว่าวิกติกรรมมา
ลงในอัตติ
เรียกว่าทุติยกรณะลงในอปัญจมีวิภัตเรียกว่าทุติยอาปาทานลงในอัต เรียกว่า ลงในอาสัตตมีวิภัตเรียกว่าทุติยอาทาระหรือ นะจบทุติยาวิภัตนะครับนะ